คนไหนที่ชีวิตติดติดขัดขัดๆเนี่ยต้องฟังเรื่องนี้ค่ะ สี่เคล็ดลับที่ควรทำก่อนช่วงเข้าพรรษาเพื่อดึงดูดความมงคลเข้ามาในชีวิต ข้อที่หนึ่งค่ะ ถวายผ้าไตรแก่พระภิกษุสงฆ์ ข้อที่สอง ทำบุญบริจาคโลงศพ สาม ถือศีลแปดในวันพระใหญ่ ถ้ากินเจได้เนี่ยก็จะดีมากๆ เพื่อเป็นการเสริมสร้างเมตตาจิต เสียสละความอร่อยสักวัน เพื่อให้สัตว์เหล่านั้นได้ต่อลมหายใจ ข้อที่สี่ สวดอิติปิโสร้อยแปดจบ พร้อมด้วยนั่งสมาธิเจริญปัญญา ถามว่าทำไมต้องร้อยแปดจบล่ะ บอกความจริงไปก็กลัวเพื่อนๆจะขี้เกียจ จริงๆแล้วการสวดมนต์เท่านั้นเท่านี้จบเนี่ย มันเป็นเพียงกุศโลบายในการเพิ่มกำลังของสติและสมาธิ กันการใจลอยนั่นเองค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ การสวดมนต์ด้วยรอบเยอะๆเนี่ย มันคือการปลูกขันติบารมี หรือความอดทนในใจเรา ปลูกอธิษฐานบารมีด้วย เพราะเราตั้งใจมั่นว่าสวดให้ได้ร้อยแปดจบ ไม่สำเร็จไม่เลิก การอธิษฐานเนี่ยไม่ใช่การขอนะคะ แต่ความหมายที่แท้จริงของการอธิษฐานเนี่ยคือการตั้งใจมั่นว่าจะทำสิ่งสิ่งนั้นจนสำเร็จ พอสวดจบก็นั่งสมาธิต่อเลย คราวนี้เนี่ยจิตมันจะรวมไว เพราะว่ามันมีกำลังของสมาธิ มันจะเจริญวิปัสสนาต่อได้ง่าย ทั้งสี่เคล็ดลับที่ว่ามานี้นะคะ ครอบคลุมไปทั้งทาน ศีล สมาธิ และปัญญา ลองเอาไปทำดูค่ะ คนไหนที่ชีวิตติดติดขัดขัดๆเนี่ย ต้องลองดู ไม่เสียหายอะไร ทำสิ่งที่เป็นมงคล แล้วพลังงานเหล่านี้ค่ะ มันจะดึงดูดความมงคลเข้ามาในชีวิต ถ้าเห็นว่าเรื่องนี้มีประโยชน์ ขอให้แชร์ และแท็กคนที่คุณรัก ดิฉัน มายทาม คณพศ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ